สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง ลบซ่อน ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ ตอนนี้ล่ะ สุดโจมตี แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร ลงสู่ลำธาร
First blood. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด ข้าจับตาดูเจ้าอยู่ ราบรื่น
An enemy has been defeated.
หลบซ่อน เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
กูเล่นเกมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ลงสู่ลำธาร
Ultimate.
สกิลไอแอสซิสด้วยไอ้สัส
Double kill.
จง แกร่งขึ้น
An enemy has been defeated.
Nice assist.
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
You have defeated an enemy.
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ล่ะ
ได้แค่นี้เหรอ
ตัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ลงสู่ลำธาร
An enemy has been defeated. You have been defeated. Bloodbath!
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
มันจะได้มันก็ได้เอาสุดเกิน
An ally has been defeated. Shut down! Ultimate!
แล้วแพนด้าแม่งเอาสุด
Double kill!
แพ้หรือชนะ
ไม่มันไม่ ตายเลยนะคุณดู
Your team has destroyed a tower.
ใช่ทหาร
Your team has destroyed a tower.
ถ้าแบบ skill สองลิตรมันกันสถานะก็ผมน่าจะรอด แต่มันไม่กัน
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง ตอนนี้ล่ะ ตัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
Bloodbath! An enemy has been defeated.
พี่แกก็เนียนจริง
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Dominating.
มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ตอนนี้ล่ะ
Shut down. Shut down. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อุ้ย โอ้ สอนพระเจ้า <laughs> เกือบแล้วกู เกือบโดนสอนพระเจ้าแล้ว
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
ตีกันสองคนก็ได้ก็ตีคนเดียวก็ได้
An enemy has been defeated.
ไม่ง้อ
An ally has been defeated. Double kill.
มาดูเจ้าดู
An ally has been defeated.
มากูได้โทษที
เจอน่ากลัวกว่า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เราก็ต้องกลับบ้านเลย หรือเล่นลิกเตอร์ full damage ไปเลยนะ
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่ง
กำลังไปกำลังไป
ตอนนี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ลงสู่ลำธาร จงแกร่งขึ้น
จากนั้นก็จะออกตัดเลือดต่อ
สู้โจมตี
ดักก่อนเผื่อมีคนมาเอาบัฟฟ้า
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
You have defeated an enemy.
หลบซ่อน
เฮ้ย ซาต้ากูไปนู่นแล้ว
An enemy has been defeated.
ข้าดื่มเพื่อจะ
Ultimate.
ความทรงจำที่เลวร้าย
ไม่อยากโยนอะ ตอนนี้ยังบางอยู่
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้วตรู
ราบรื่น
ถ้าจะแบบอันตีแล้วแบบ พุ่งเข้ามาน่าจะไม่ถึงน่าจะต้องฟิกเกอร์ด้วย ก็ คำนวณได้ดี
ซุ่มโจมตี จงแกร่งขึ้น
ไม่รู้เอา ของกันได้
ข้าจะตาดูเจ้า
Ultimate.
โอ้ ไม่ไหวแพนด้ามันได้ไงวะเนี่ย
แล้วสินะ
Olympian Steel.
มา ห้าวนักเหรอเมื่อกี้ เสียดาร์คคือเกม โอ้ถ้าพลาดอีกนี่น่าจะพลิกเลยนะเนี่ย
ผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
มันขึ้นบ้านไม่ได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห มาฆ่าโจ๊กเกอร์ได้แต่ก็
An enemy has been defeated.
น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะขึ้นบ้านได้
Your team has destroyed a tower.
เอา สองทางก่อน
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เอาหน่อยดิ
An ally has been defeated.
กูจะตาย
An ally has been defeated.
โอซาต้าโอ้เรียบร้อย
Enemy double kill.
ต้องถอยละ ไอ้เหี้ยแล้วมันตามสุดไหมเนี่ย
ได้แค่นี้เหรอ
<laughs> กะจังหวะมันจะเวนอมพอดี <laughs> รอดไอ้เหี้ยรอดหวุดหวิดเลย
ข้า มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่ง
รอดได้ไงวะเนี่ย แล้วเวเลียสมันตามสุด โอ้ พี่ก็โหดเกิน
ข้าจะตาดูเจ้าอยู่
ล้วงย้อนได้ทุกอย่างคือโอเค โอเค
Your tower has been destroyed.
เอาอ๋อ ป้อมแตกไอ้ฉันนึกว่าคนตาย
An enemy has been defeated.
มาจบเรื่องนี้กันเถอะจงแกร่งขึ้น
โอ้ นาคอสนั่นก็หนีไปแล้ว แม่ ด้องแม่งเอ้
ตัวที่ข้าเคยเจอน่า
ยแพนด้าแม่งก็แรงชิบหาย เดี๋ยวบอกมันก่อนนะ เดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องนะ
ลงสู่ลำธาร
โอ้ถ้าจะออกเป็นดาบแดงก็ยังได้เลยเนี่ย
ซุ่มโจมตี
มา
มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
เดี๋ยวพี่จัดให้
หลบไปแม่จะเดิน
บอกแล้วถึงตัวยอนทุกอย่างคือโอเค
An enemy has been defeated.
แล้ว แล้วผมเอาสุดไง เข้าถึงตัวยอนได้คือชนะ
An enemy has been defeated.
อ่ะชนะแล้วเห็นปะ ง่ายๆไม่ยาก
Destroyed a tower.
อ่า ก็ จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ เป็นไง ผมมั่นใจว่าผมเอามันตายเลยเพราะว่าผมก็ full damage ไง ของกันแค่ชิ้นเดียวเอง ถึงมันออกดูดเลือดมาก็น่าจะดูดไม่ขึ้น อ่า จบไปอย่างสวยงาม ซาต้าได้ เอ็ม วี พี ไป